คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง trick ในการเทรดที่มี win rate มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งมือใหม่หรือจะมือไหนก็สามารถเทรดคริปโตได้ สามารถทำกำไรได้จริง ไม่หลอกกาวแน่นอน ห้ามพลาดฟังคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ก็ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง trick ในการเทรดหรือ indicator ที่ผมมองว่าน่าสนใจและผมก็ได้ทำการดู backtest ออกมาแล้วว่าโอเค มันใช้ได้ผลเลยทีเดียว และมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยความเสี่ยงต่ำนั่นเอง ซึ่งผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ หรือจะมือไหนก็ตามแต่ที่เข้ามาเทรดคริปโต โดยที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะซื้อจุดไหน เราจะไปขายจุดไหน ทำไมเราถึงจะซื้อจุดนี้ เพราะเหตุผลอะไรเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเทรด แล้วเราก็ไม่เคยทำกำไรได้สักที ไม่ว่าจะซื้อ spot หรือจะ future หรืออะไรก็ตามแต่ แต่วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง indicator ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และก็ขอกินกาแฟหน่อยนะครับ ก่อนที่จะไปพูดการอาชน เอาละครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ บี ที ซี นะครับใน Time Frame Daily โดยที่เราใช้ indicator ตัวไหนบ้าง ซึ่งสิ่งที่ผมจะให้ดูคือจะเป็นในส่วนของ โมเมนตัมต่างๆ ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วผมก็จะมีในส่วนของ indicator ที่บ่งบอกจุดเข้าแล้วก็จุดขายนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็แค่ดูตามเขาว่ามันเกิดจุดซื้อยังเกิดจุดขายหรือยัง แต่ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุน และผมไม่ได้บอกว่า indicator ตัวนี้หรือวิธีนี้มันจะทำให้เพื่อนๆได้กำไร มากที่สุดหรือดีที่สุดมันสุดยอดแล้วในตลาดผมไม่ได้บอกนะครับ เป็นเพียงแค่เอาไว้พิจารณาเพื่อเอาไว้ ที พี หรือหาจุดขายสำหรับบางคนที่เขาไม่รู้นะครับ ผมต้องย้ำอย่างนี้ และผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะ ย้ำอีกทีนะครับ โดยที่ว่าเอาล่ะ MCDX ก็เป็นส่วนเอ่อ indicator ที่เอาไว้ดูโมเมนตัมต่างๆ หรือเอาไว้ดูแรงซื้อแรงขายพฤติกรรมของคนในตลาด แล้วก็ แม็ก ดี เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าเอาไว้ดูโมเมนตัมนั่นแหละนะครับ เรามาดู MCDX กันก่อน เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีสีแดง สีเหลือง สีเขียว พูดง่ายๆคือสีแดงก็คือแรงซื้อ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนให้สีแดงเป็นสีเขียวก็ได้นะ ถ้าแบบใครอยากทำความเข้าใจนะ จะได้บ่งบอกถึงแรงซื้อไง อาจจะเป็นสีเขียวเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ อาจจะได้บ่งบอกถึงว่า แรงขายแต่จริงๆมันไม่ใช่แรงขายเนาะ มันเป็นเรียกได้ว่าคนที่ถือถือระยะยาว หรือจะบอกว่าติดดอยก็ได้ เอาเป็นระยะยาวแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น ก็อืมเพื่อนๆก็จะเอาอย่างนั้นก็ได้นะครับ อ่า ก็หรือเอาเป็นเหมือนเดิมก็คือสีแดง แล้วก็ตรงกลางสีเหลืองเนี่ยหมายถึงคนเก็งกำไรเนาะ เอาง่ายๆเลย เกิดสีแดงคือเวลหรือวาฬเข้ามาช้อนซื้อเพิ่มเติม หรือหมายความว่ามีแรงซื้อจากผู้ลงทุนรายใหญ่เข้ามาเพิ่มเติมในตลาดนั่นเองนะครับ อ่า ถ้ามีก็อาจจะเริ่มพิจารณาจุดเข้าซื้อ หรือหมายความว่าเริ่มมีเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้ว และถ้าไม่ได้มีสีแดงเกิดขึ้น หรือสีแดงเริ่มลดต่ำลงหมายความว่าแรงซื้อเริ่มอ่อนตัวลงนั่นเองนะครับ หรือว่ารายใหญ่เริ่มทยอยขายของออกไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ โดยที่ว่าถ้าผมถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ถ้าสีแดงๆเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณาเข้าซื้อได้สักส่วนหนึ่งนะครับ Money Management นะส่วนหนึ่งผมพูดอย่างนี้ก่อน และถ้าสีแดงเนี่ยเริ่มลดต่ำลงกว่าโมเมนตัมสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็คือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นแหละ ถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่อาจจะเริ่มพิจารณาจุดขายได้บ้างแล้วบางส่วนนะครับ อ่าสำหรับ MCDX นะ ถ้าเริ่มต่ำกว่าโมเมนตัมสีน้ำเงินก็เริ่มพิจารณาขายได้บางส่วนนะครับ ถ้าปรับขึ้นมาใหม่เพื่ออาจจะซื้อเพิ่มอย่างนี้ก็ได้เนาะโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีเอาง่าย ถ้าไม่มีสีแดงก็ไม่ต้องซื้อเลยอ่ะอย่าง บี ที ซี ตอนเนี้ยไม่ได้มีสีแดงตั้งแต่ช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆมารอขายตอนที่ MCDX เขาปรับตัวจนไม่เหลือเลยเนี่ย เพื่อนๆจะได้ขายตอนที่ช้ามากๆนะครับคือช้ามากๆอ่ะเออคือ เสียเสียเงินไปเยอะเอาง่ายๆ ซึ่งถ้าเราเริ่มขายตั้งแต่เขาเริ่มปรับตัวลดลงจริงๆเนี่ย มันก็มีหลายช่วงเนาะ อย่างช่วงนี้ก็คือแทบจะช่วงปลายยอดเลยนะ แต่ว่าสมมติจริงๆเราก็มีขายก่อนช่วงนี้ก็เช่นเดียวกัน ช่วงนี้ถูกต้องไหมครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราพิจารณาขายเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ขายที่จุดสูงสุดเสมอไป อ่า ผมต้องบอกอย่างนี้ ผมต้องบอกอย่างนี้นะ เราอาจจะไม่ได้แบบเป็นการว่านี่คือจุดสูงสุดที่เราทำการขายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าจาก MCDX ที่ปรับตัวขึ้น อ่า เกิดแรงซื้อเกิดขึ้นจากแท่งนี้ ผมจะทำมาให้แท่งนี้แท่งแรก อ่า แท่งนี้แท่งแรก โอเค แล้วเป็นยังไงต่อ แท่งนี้แท่งแรก ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปยังไม่ปรับตัวต่ำกว่าเส้นโมเมนตัมเลย มีช่วงนี้ อ่า ก็ถือว่าโอเคไหม ไปขายตรงนี้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับใน time frame daily ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราแบ่งไม้ออกแล้ว run trend ต่อไป ก็อาจจะพอทำกำไรได้อีกเท่าไหร่ มีช่วงนี้อีกประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่ายังพอได้ เพราะว่าเราไม่รู้เราจะไปขายจุดไหนไงนะครับ เราเป็นมือใหม่ เราไม่รู้เราไม่รู้ divergence ไม่รู้อะไรสักอย่าง เราไปขายตรงไหนอีก ขายช่วงนี้อีก อ่า ขายช่วงนี้จนแบบอาจจะเงินเราหมดไปแล้ว ที่แน่ๆคือเราอาจจะต้องขายตรงนี้ออกมาแทบจะทั้งหมดเลย เพราะว่ามันต่ำลงอย่างชัดเจนมากๆนะครับ ต่ำลงอย่างชัดเจนมากๆ และเริ่มเกิดสีเขียวเกิดขึ้นแล้วด้วย อ่า เพื่อนๆจะเห็นได้จากตรงนี้ไม่มีสีเขียวเลยนะไม่มีสีเขียวเลย ซึ่งตรงนี้เริ่มมีสีเขียวเพิ่มเข้ามา แสดงว่าเอาเราอาจจะเริ่มพิจารณาออกทั้งหมดบริเวณช่วงนี้พอดีนะครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ซึ่งต่อไปถ้าเรามาเข้าซื้อตาม MCDX อีกไม้แรกอาจจะซื้อตรงนี้ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะ สมมติพิจารณาเข้าซื้อเลยโดยที่เราแบ่งเงินนะครับ เราไปขายช่วงไหน เราเริ่มมาขายช่วงนี้ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แค่พิจารณาตาม MCDX นะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเราเข้าซื้อตรงนี้ เพราะว่าเรารอปิดแท่ง ไปขายตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แบ่งไม้ออกก่อนไม้แรก อ่า ปึ๊บ ขายอีกตรงนี้ อ่า ขายแบ่งไม้ไปเรื่อยขายอีกช่วงนี้ คือแสดงว่าเราทยอยขายไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับเราขายทั้งหมดตอนไหนเริ่มมาขายทั้งหมดช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละเพราะว่าเริ่มมีสีเขียวเพิ่มเข้ามาแล้วเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองฉะนั้นเราก็เลยอาจจะพิจารณาขายทั้งหมดเลยก็ได้สำหรับพิจารณาจาก MCDX นะครับอ่าก็มีแค่นี้ครับ MCDX ไม่มีอะไรเลย มีจุดสีแดงพิจารณาเข้าซื้อได้อ่าแต่ว่า Money Management นะพิจารณาเข้าซื้อได้ มีสีแดงท่องแท่งต่อไปอาจอาจจะเริ่มพิจารณาเข้าซื้อเพิ่ม ถ้าหากสีเขียวเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับถ้าหากสีเขียวมันเริ่มลดลงหมายความว่าโอ้โหแรงซื้อมันรุนแรงมากๆแรงซื้อรุนแรงมากๆเลยเดียวคนเก็งกำไรก็ลดลงหมายความว่าสีเหลืองเนี่ยพื้นที่สีเหลืองเนี่ยก็ลดลงอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MCDX ถ้าออกก็ต่อเมื่อเอาสีแดงเนี่ยได้เริ่มลดต่ำลงต่ำกว่าโมเมนตัมนะครับอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับ MCDX ในรูปแบบการเทรดของผมนะนะครับในรูปแบบการเทรดของผมผมก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าผมก็ได้ แต่ว่าผมก็ใช้ประมาณนี้สำหรับ MCDX นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอามาพิจารณาในการเข้าซื้อหรือขายเสมอไปนะผมเอามาพิจารณาเป็นบางช่วงบางช่วงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากอะไร ถ้าพิจารณาจากช่วงนี้ MCDX เนี่ย ไม่ได้มีแรงซื้อเกิดขึ้นเลย แสดงว่าการเล่นเกมกำไรสำหรับ MCDX ใน Time Frame Daily เนี่ย แทบจะไม่ได้เทรดเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าบางคนที่เล่นสั้นก็อาจจะไม่ชอบก็ได้อาอาจจะไม่ชอบก็ได้ โดยที่ว่า อืม โอเค เราลองปรับไป time frame ชั่วโมงสิ มีจุดให้เขาซื้อบ้างไหมอ่าสมมติ MCDX ให้เขาซื้อ time frame สี่ชั่วโมงจะโอเคหรือเปล่า เราเข้าซื้อแท่งนี้ไปขายแท่งนี้ เข้าซื้อแท่งนี้แสดงว่าเราต้องรอปิดแท่งอ้าวรอปิดแท่งแบบนี้ก็ไม่โอเคสิ ไปขายแท่งนี้ แสดงว่าเราขาดทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณช่วง สามเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ถือว่าไม่ได้แย่ ปิดแท่งตรงนี้นะครับ ไปขายช่วงตรงนี้ ช่วงตรงนี้นะ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ใน time frame daily เนี่ยจะเหมาะกว่า เพราะว่านี้ได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แน่นอนล่ะครับ ก็ได้นะ ได้กำไรแต่ว่าอาจจะได้น้อยหน่อย ผมว่าเหมาะสำหรับ time frame daily มากกว่า นะครับสำหรับ MCDX เรามาพูดถึง indicator ที่ถือว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียว เราจะใช้เป็นใน time frame daily นะครับ ใน time frame daily โดยที่ผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆพิมพ์ indicator ตามผมนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเอานำไปใช้อะนะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ขอกินกาแฟหน่อยนะ คอแห้งมากๆเลยนะครับ กาแฟจะเข้าก็ได้นะครับ แม่ผมจะได้กินบ่อยๆนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถทำให้จบได้ในคลิปเดียวเนื่องจากคลิปเนี่ยมันเป็นระยะเวลายาวนานมากๆนะครับ ก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วก็งงซะก่อนนะครับ ก็ลองไปทำความเข้าใจกับ MCDX นี้ก่อนนะครับ แล้ว indicator ตัวที่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ใน EP ถัดๆไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รอติดตามได้เลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอา MCDX ไปก่อนแล้วกันนะครับ และผมจะมาเพิ่มเติมในคลิปถัดไปรับรองว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับ และถ้าใครสนใจและชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ผมได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยรอติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลย หรือใครมี trick อะไรที่ดีกว่านี้ ก็สามารถบอกผมได้นะครับ จะได้เอามาแชร์เพื่อนๆทุกคนเนาะจะได้เป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย